ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ 147 คลิปนี้เป็นภาพบรรยากาศ 1 วันการทำงานในรีสอร์ทอีกแล้วค่ะ เช้านี้อากาศเย็นสดชื่นมาก ขณะที่ช่วงกลางคืนนะคะ เนี่ยเมื่อกี้เลย 17 องศาของวันที่ 27 โอ้โห อากาศช่วงนี้เย็นมากๆนะคะ ที่ Chertarn Homestay เนี่ย แล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศของวันนี้เลยนะคะ วันเสาร์ที่ 27 กันยายนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าน้ำในลำธารเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะคะ ที่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเลยนะ ก็เห็นข่าวในเชียงใหม่เนี่ยกังวลกันเรื่องน้ำท่วมแต่อยากบอกว่าที่นี่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เดินชมธรรมชาติอยากบอกว่าหูดูสิทุกคนเม็ดกาแฟ ตอนนี้เริ่มออกดกมากๆเลยนะคะ ปางไฮเนี่ยเป็นถิ่นมีกาแฟนะใครมาก็ต้องแวะมากินที่เนี่ยกาแฟอาราบิก้า 100% เลยนะ อร่อยมากๆด้วยความที่อากาศที่ปางไฮเนี่ยดีนะคะ ปลูกอะไรก็ดกไปหมดเมล็ดกาแฟก็เยอะดูอย่างพริกสิทุกคนพริกขี้หนูสวนนี่คือเยอะมากดกมากๆเลยนะคะ คือแบบว่าเรียกว่าเด็ดไม่ทันกินกันเลยทีเดียวนะ แล้วนี่ก็มีดอกไม้สวยๆงามๆข้างทางนะคะ ปุ่นไม่รู้ว่านี่ดอกอะไรนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีนะคะ ช่วงสายๆถ้าได้ยินเสียงปีนปีนยาวๆเนี่ยก็คือรถกับข้าวมาแล้วนะคะ ก็เลยแวะมาดูกับข้าวกันหน่อย วันนี้ว่าจะกินผัดผักนะ ก็เลยเดินมาซื้อกันกับเจนะคะมาช้อปปิ้งรถกับข้าวแบบนี้ปุ่นว่ามันก็คลาสสิกดีไปอีกแบบนะคะ <laughs> บางทีอยากกินขนมอะไรแบบนี้เขาก็มีขนมมาขายเนาะอย่างที่ปุ่นบอกอยู่บนเนี้ยก็หาอะไรกินค่อนข้างยากนะคะ ถ้าอยากกินอะไรเนี่ยก็ต้องขับลงไปข้างล่างเนาะถ้าอยากกินอะไรง่ายๆก็เนี่ยรถกับข้าวนี่ก็เป็นตัวช่วยที่ดีค่ะ จะให้ดูว่าหมู่บ้านปางไฮเนี่ยหุบเขาล้อมรอบเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ มีลำธารไหลผ่านตลอดสาย แล้วก็อากาศเย็นตลอดปี บอกเลยนะว่าหมู่บ้านนี้อาจจะยังไม่แมสเท่าแม่กำปอง แต่ว่าถ้ามาสักครั้งแล้วต้องหลงรักแน่นอน เพราะที่นี่อากาศดีและธรรมชาติฮิวใจมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มาเด็ดพริกขี้หนูสวนไปทำกับข้าวสัก 4-5 เม็ดอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของเลยนะคะ ขอบคุณพี่พรมากๆนะคะ ที่ให้พริกสวนไปกินเป็นกับข้าวเช้านี้ หลังจากนั้นก็เดินลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะมาโผล่ที่วิวด้านหลังห้องของเฌอธารนะคะ ที่นี่ก็ติดลำธารทุกห้องเลยนะ เพื่อนๆมาพักกับเราเนี่ยก็คือจะได้สัมผัสธรรมชาติใกล้ชิดกับลำธารแบบนี้เลย นอนฟังเสียงน้ำไหลแบบฮิวใจสุดๆเลยนะคะ ช่วงนี้น้ำในลำธารมันก็จะน่าเล่นเต็มใสแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมาก็ลงเล่นน้ำได้เลยนะ ที่นี่คือแบบว่าไม่มีน้ำป่าไม่มีน้ำหลากนะ ไม่อันตรายนะคะ แล้วก็น้ำไม่ลึกด้วย มาก็คือมาเที่ยวได้ตามปกติเลยนะ อาจจะเห็นข่าวเชียงใหม่ตรงนู้นท่วมตรงนี้ท่วมแต่อยากบอกว่าที่นี่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเลยค่ะ ก็อยากมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวบนนี้กันเยอะๆนะคะ หมู่บ้านปางไฮอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่พักเราอ่ะไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะ ห่างจากเซ็นทรัลเฟสแค่ 40 กิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใกล้กับแม่กำปองด้วย มาเชียงใหม่ก็อย่าลืมนึกถึง Chertarn Homestay นะคะ หลังจากกลับมาจากซื้อกับข้าวนะคะ เจก็ลงมือทำกับข้าวเป็นผัดผักกับไข่เจียวแหนมพริกสดนะ อร่อยมากเลยนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะ แต่ว่าอร่อยดี ก็กินข้าวเติมพลังกันสักหน่อยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะเช็คเอาท์จะได้ไปเก็บห้องทำความสะอาดห้องนะ แล้วเดี๋ยวปุ่นมีภารกิจที่จะต้องลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะไปเอาเก้าอี้ที่ไปบุผ้าใหม่นะ วันนี้ก็เลยต้องรีบกินรีบทำแล้วก็เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ไหนถ้าอิริยาบถอะไรสีทองก็มาคอเคลียร์อย่างนี้ตลอดทั้งวันจริง ๆนะคะ หลังจากนั้นลูกค้าเช็คเอาท์แล้วเนี่ยก็มาเก็บทำความสะอาดห้อง ระหว่างที่ทำความสะอาดห้องก็คือแบบซึมซับบรรยากาศแบบอากาศวันนี้มันดีมากๆนะ น้ำลำธารก็ใสคือมันแบบทำงานไปรู้สึกรื่นรมย์มากเลยอะทุกคน วันไหนที่ปุ่นไม่ได้ติดงานอย่างอื่น หรือว่าไม่ได้ไม่สบาย ปุ่นก็จะมาช่วยเจทำความสะอาดตลอดนะคะ ที่มาลงมือทำเองเลยเนี่ย เป็นเพราะว่าปุ่นจะได้เห็นถึงปัญหาต่างๆ นะ ว่าเฮ้ยมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขในห้องไหมหรือว่ามีอะไรที่ทำแล้วดีขึ้นกว่านี้ ปุ่นก็จะได้มาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะคะ การที่เราลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงปัญหาได้อยู่หน้างาน มันก็เลยเป็นอะไรที่ปุ่นแบบว่าชอบทำมากๆนะ แล้วก็อยากจะใส่ใจรายละเอียดทุก ๆ อย่างแม้กระทั่งความสะอาดของที่พักค่ะ หลังจากเสร็จงานนะคะ ก็ลงมาในเมืองเพื่อมาเอาเก้าอี้ที่บุผ้าใหม่ไว้จะได้ไปวางหน้าห้องพักลูกค้านะ แล้วก็มาแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มนะคะ แต่ฝนดันตกนะคะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเอยแวะกิน KFC ฆ่าเวลาก่อนรอระหว่างรอฝนเนาะ เห็นเขามีไก่พิซซ่าอันนี้ออกใหม่นะคะ ก็เลยจัดมาลอง1ชิ้นนะ ก็อร่อยดีนะ เพราะว่ามันเป็นซอสพิซซ่าแล้วก็โรยด้วยชีสด้านบน เป็นไก่ไม่มีกระดูกแบบนี้ปุ่นว่ามันกินง่ายนะคะ แล้วก็ซอสรสชาติดีเลยทีเดียว ถ้ากลับมาอีกเนี่ยก็คิดว่ากินอีกได้อีกนะ เพราะว่าอร่อยใช้ได้เลยค่ะ หลังจากฝนหยุดแล้วก็รีบบึ่งมาดอยสะเก็ดมาซักอบผ้านะคะ แล้วก็แวะมาซื้อยานะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แวะซื้อแบบพวกผัดไทยน้ำเต้าหู้นะ ไปฝากเจข้างบนนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างยุ่งแต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดูทั้งหมดนะ เป็นอีกหนึ่งวันที่มีภารกิจเยอะทีเดียวค่ะ ช่วงหน้า green season แบบนี้มาเที่ยวปางไฮกันเถอะนะคะ ที่เนี่ยน้ำไม่ท่วมนะ แล้วก็อากาศดีมากๆเพื่อนๆ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่เนี่ยธรรมชาติฮิวใจมากๆเลยนะ